พี่จูนหนูโสดทอไม่พี่จูนนะ แต่ว่าตอนพี่จูนโทรมาหนูคิดถึงพี่จูนมาก พี่จูนโทรมา โอเคไหมพี่จูนโทรมา
บัดนี้เป็นวันที่ หก เดือน หก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ของนายณัฐพล ปานยิ้ม
และนางสาวพชมนสุทัศน์ณทิยา
ไปแล้วพี่จูนก็
ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง
หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สอง
สอง
บทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิธารามาโนธานิปารามิหิจัตทิสติ
จัตสติ
ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ
พี่จูนกลับมา
รัตนัตยังธัมมังจรามิโสทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตารุวานาคหเนเคหะวัตุมหิเขเต
ไม่อยู่
ภุมมาจายันตุเทวาชาลาทลาวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา
สี่บทสวด
สี่บทสวดปุพพภาคะนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณะ
คม
คมนะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง
โสทองให้พี่จูนหน่อยนะ
เอเตนะสัจ วัชเชนะ
พี่จูนต้องดูนะ
โสทิเมโหตุสัพพทา
อันนี้
นัตถิเมสรณังอัญญัง
สามอันนะพี่จูนที่
ธัมโมเมสรณังวรัง
ธัม โมเม
ทำ
เอเตนะสัจ
พิมพ์ของใหม่ให้
วัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สัง
แต่ว่าหนูที่
โฆเมสรณังวรัง
ตัวกันมาก
เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
จูน
บทสวด
บทสวด
ติรัตนะ
รัตนะ
มานามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง
ธัมเมงธัมมัง
นะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมรัตนังปะ
ปณิตัง
ขอโทษ รัตนะไม่มีปณิตังเอามาจากไหน
รัตนะนา
รัตนะ รัตนัตตยวหัง
ยวหัง
สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษปุตัง อัญโยยันยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อัสสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเลจะปาตุปุตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทัสถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนิยัง เกสันจิสุทถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปปสตังมนัสสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกานะ มัสมุตตะ
มัสมุตตะ
มะปุณณปุมัง
มะ มุน วัง
ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมรโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ พอแล้วลูก รัตติงทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาลิจริยาสัทธารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัฏฐะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจทาทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินยามหิปมาณภูโต โลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสสยะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปาสะทกาโล แปด นมการสิทธิคถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยาตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหะปะทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมตุ สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมัง วิธิตัง
สวากขาจะธัมมังวิธิตังกโรติ
สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิ ตันเตชะสาเตชยสิโหตุ
สัพพันตรายาจะวินาสมินตุ
เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆสะปิสุทธะขอโทษวิสุทธศีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตัดยัสสปิ
นะโม
กาลปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะ วิทิมหิโหมิเตเชวา